โอ้โหปลาคอ <laughs> ตายแล้วตัวใหญ่ว่าปลาไหล โอ้ <laughs> สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าครับกับคนผู้น้อยเกือบ100 โลคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับ
สวัสดีครับมื้อนี้
มื้อนี้มากับพันเมตรครับผม
ใส่เบ็ดมื้อนี้
ได้เป็นเนี่ยยังพันเมตรให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเฮา
เนี่ยแมงลิ้นหมาครับ
เนี่ยพี่น้องเห็นปะ
แมงลิ้นหมา
แมงลิ้นหมา ต้องใส่จังซี่เด้ถ้ามันออกครับ
เบ็ดปลาคอ
ใส่เงียบใส่เบ็ดปลาคอซั่นพันเมตรว่าถึกปลาคอดีอยู่แต่ว่าชิปก่อนน่ะผมไปใส่กับพันอึกก็ถึกดีอยู่แมงลิ้นหมา แต่มื้อนี้พันเมตรสิพามาลุยเบ็ดจักหลังพันเมตร
20 หลัง
20 หลังครับนี่เบ็ดโฟมเบ็ด
ผม
โฟมเบ็ดปอมเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะเบ็ดโฟม ใส่เบ็ดโฟมไปติดตามกันเลยพี่น้องเฮามื้อนี้เฮาก็สิพามาหาใส่เบ็ดคือเก่าครับผม มากับพันเมตรสองคนครับพันอึกบ่ได้มาครับมื้อนี้ครับน้องไห้
บ่ว่าง
พันอึกบ่ว่างครับ
เฮ็ดงาน
มื้อนี้ก็สิทั้งเบ็ดทั้งใส่ปลาไหลแม่นบ่พันเมตร
ครับผม
นี่ครับบังปลาไหลคือเก่าใส่ทั้งเบ็ดทั้งปลาไหล
ทั้งเบ็ดทั้งปลาไหล แต่ว่าช่วงนี้ปลาไหลมันเข้าหูช่วงนี้มันบ่ค่อยถึกมาใด
โอ้คลิปบางนึงเงินไปก้นกับพันอึกนะ โอ้ยได้เห็นบักใหญ่มา
<laughs> เดี๋ยวตัวไง
ไปติดตามกันเลยครับผม มื้อนี้อาจสิบ่นิ่งปานใดนะครับไม้กันสั่นมันพังครับผม เอาพี่น้องบัดนี้ เอามาเสียบเงียกันครับผม
แม่ลิ้นหมาครับ
เงียแมงกินหมานี่ เสียบแบบนี้เลยนะ กดเข้าไปเลย
กดเข้าไปเลย
ครับทีละตัวเลย
แต่ว่าที่แรกก็บ่กล้าจับดอกมันเหนียว
เพื่อดีเดี๋ยวนี้ก็กดออกดีๆพี่น้องนี่ ย้อนไปนี่เลยครับ นี่ มัดไว้นี่เก่าเลยพี่น้องใส่เบ็ดอันโฟมเนาะสิใส่แบบนี้แล้วค่อยใส่ก็ได้ ครับว่าเงียมื้อนี้มาลองเงียแมงกินหมาทั้งนี้ลองเบิ่งครับผม
แม่ลิ้นหมาร้อง
ต้องเฮาก็เก็บบรรยากาศไปฝากพี่ฝากน้อง
ปาดป่าแม่ป่าบ่รู้
ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ
แม่ป่ายังไปเคียงติฮะ
ย่านมันปลาเข็งอยู่ว่ะ บ่อนนี้พี่น้องปลาบ่อนนี้ดีแต่ว่ามันหนึ่ง เป็นคล้ายๆคือปลาเข็งนี่แหละ นี่ปลาเข็งนี่เฮาต้อง ใส่เงียหนังวัวไหมมาใส่ รอบ โยนลงเลย
เรียนรวมจักหน่อย
นี่ครับพี่น้องมื้อเช้าเฮาจะมาลุ้นนำกันพี่น้องบัดนี้ ใส่ไปจักหลังกว่าพันนี่
20 หลังครับ
20 หลังครับมื้อนี้เอามา
หลัง
20แต่มื้อนั้นผมมาใส่30 หลังเลยแต่ว่าใส่อยู่นี่4 หลังถือ2ตัวแต่ว่า ใส่ทั้งพุ่นบ่ค่อยถือ โอ้ยเขาเจ้าสิฮู้ใส่ไล่ด่างละมั้งนี่ เหมาะเลย
ได้บ้างแล้วหลังนึง
<laughs> บังพันอึกแล้วนะ
แม่นบ่
มื้อนั้นลุงก็ได้อันนึงเดือน <laughs> อันนึงลืมบังหาบ่เบิดแหม นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับหากินน้ำมันเสาร์วันอาทิตย์มันดู
ลิ้นหมาครับ ปลาคอมักกันบ่พันเม็ด
ก็คอมา
ปลาคอมักครับ เอามาใส่
เพื่อจับที่แรกอะบ่กล้าจับมันเหนียว ไม่แต่ขี้เกียจมันเหนียว
<laughs> มันเหนียวๆบางเที่ยได้ใส่เอาถุงมือจับพุ่นละ
ครับ
แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นพิษเป็นภัยหรอกวะเนาะ นี่พี่น้องเฮาก่อนเฮาสิไปตอนเฮาสิไปกินไปอยากเฮาก็ ไปคั่วออกก่อนคือเก่าล่ะพี่น้องแง่หยังก็ดี นี่ครับ นี่พามาใส่ นี่แง่แมงลิ้นหมา นี่ ครับเดี๋ยวมื้อเช้าเฮาจังมาเบิ่งนำกันใช่
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> เจอกันคือเก่าครับหวานไข่
ครับ เมื่อนี้มาใส่เบ็ดครับใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดใส่เบ็ดใส่เบ็ดเนี่ยยังมื้อนี่เนี่ยอันเดียวกันบ่
ไอ้เงี้ยแม่งครับ อันเดียวกันครับอสเงี้ยแม่ง
โอ้นี่ครับแมงลิ้นหมาคือกันครับผม
ครับแม่งมา
นี่มันจะใส่ง่ายอยู่ เสียบวิธีการเสียบก็คือกันเนาะเสียบกด
เสียบขึ้นกัน เสียบลงไปพ่นกับโค้งขึ้นมานี่
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาคือเก่าหาใส่เบ็ดใส่ ขอกินน้ำมือแรง ที่นี่ก็ได้มากับพันเม็ดพันไข่ของพันไข่ก็ใส่แล้วของพันเม็ดก็ใส่แล้วบัดนี้ก็ สิพาไปเบิ่ง สิพาไปใส่บั้งครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องหลังจากเขาใส่เบ็ดเรียบร้อยเขาจะมาใส่บั้งกันครับบัดนี้ นี่ครับพันเม็ดกำลังสิลงไป นี่ครับ ใส่ปลาไหลพี่น้องบัดนี้ ฟันใส่ปลาไหลครับเนี่ย เงี้ยนเก่าบ่พันเม็ด
อันนี้เนี่ยปลาสดๆเลยครับ
โอ้นี่บ่ได้ใส่หยังมีแต่ปลาอย่างล้วนๆเลยเห็นบ่
มื้อนี้เฝ้า เนี่ยปลาสด
นี่ครับต้องแต่งหม่องก่อน ฟันออกก่อนแต่งหม่องก่อน ใส่เงี้ยครับพี่น้องบัด เงี้ยปลาสดๆเลยสับๆมาเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ใส่ไข่ใส่หยังเลย
ปลาสดๆเลยมัน
ได้หมักบ่ <laughs> เอาเบิ่งครับ สดเลย เนี่ยสดๆปลาสดๆเลย
สด
<laughs> ได้สองตัวไปเลยพี่น้อง <laughs> อัดสองตัวไปเลย นี่ครับ แดกลงไปเลยพี่น้อง เขาต้องเอาที่ถือคือบ่ถือพี่น้องมื้อเช้าเขาจังมาลุ้นนำกันครับผม ฝากติดตามคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวมื้อเช้ามาเจอกันครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี้เขาใส่เบ็ดไว้ครับผม เดี๋ยวเขาไปยามนำกันครับ พันเม็ด <laughs> กำลังลงลุยแล้วโอ้หมอกลงเลยพี่น้อง นี่มันเศร้าหมอกไหมนี่หอดหมอกปะ หมอกลงครับ <laughs> โอ้พี่น้องไอ้มิดซีรีครับผม มีป่าวะเม็ด หลายหลังเลยพี่น้องเอ้ย มันก็สิเบิดเลยสิเบ็ดนี่ บ่หล่อนไหมว่าบ่หล่อน เป็นไดได้บ่ บ่ได้ <laughs> โอ้ยไปสู่ไปทางเนินโพบ่ได้ดอก ไปเนินโพพุ่นหม่องมันสิได้ เออ
ไม่ปลา
บ่ได้ครับพันไข่ก็บ่ได้จักตัวหม่องสิเลี้ยวง่ายคือบ่เลี้ยว <laughs> มื้อนี้เด้บูไปใส่ฟังทั้งนั้นบ่เคยมีคนไปใส่เสียเด้
อะไรอ่ะ
ปลาไหลอ่ะ
แล้วฟัง
เออเตรียมถือก
ยังใส่16หลังนึง
ฮะ
ใส่16หลังครับ
พันเมตรว่าส่งคืออยู่หลังนี่ มันดึงอยู่แม่นบ่ ฮะ เกี่ยวอยู่ติ
เกี่ยวลงไปไกล
นี่ปลาไหลติ โอ้โหปลาคอ
ตายตายตายโอ้ปะคอปะคอ
ตายแล้ว
ตายแล้วระวังบดินนะเนี่ย
จนตาย โอ้พี่น้องเอาเลี้ยวแล้วเลี้ยวง่ายแล้ว เนี่ยนี่จนตายผมถือแต่เมื่อคืนนี่เลยเนี่ย
ถึงได้หมดขึ้นนี่
จนแข็งว่ะ นี่ใส่ดู นี่พี่น้องบักใหญ่เลย เดี๋ยวพี่น้อง ได้ตัวเดียวพี่น้อง จนตายวะ นี่ถือกันจะเลี้ยงแต่ว่าก็บ่ทันได้นี่เด้มันยังเหนียวๆมันจะตายได้นี่นี่เหนียวๆอยู่นี่
บ่ทันได้มันก็ตาย เสียดาย มันขึ้นบ่ได้นั่นบ่ได้เรา
บ่ได้เรา
เกี่ยวหลายอยู่นะบ่ได้เรา
เอ้าได้หนึ่งแต้มพี่น้อง ปลาคอ หนึ่งแต้มไปเบิ่งปลาไหลตัวนั้นใหญ่บ่ถือปลาไหลตัวนึงอยู่บ่บัง เอ้าแล้วง่ายอยู่ดอกเว้ย เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งปลาไหล หมอกพี่น้องเอ้ย หมอกเต็มหมดเลยนี่เป็นน้ำ บังก็บ่ได้ใส่เบิดซุบังใส่ได้ใส่พอ20หลังบ่บัง
ได้16หลัง
ใส่16หลังครับ ใส่ไว้16หลังถือหลังเดียว
เนี่ยมืออะไรอยู่
บังมา16หลัง ให้ปลาคอตัวนึง นี่ครับโอ้ใหญ่อยู่เนี่ยบ่ตายนี่เนาะ
6 7 6 6ขีด7ขีด
เนี่ยพี่น้องรายได้เฮาหนึ่งแต้มเบิ่งปลาไหลพี่น้องวันนี้ตัวใหญ่บ่ปลาไหล โอ้ตัวใหญ่อยู่
โอ้ยตัวไหนน้อย
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
5ขีด
<laughs> ได้เยอะครับนี่ เป็นไร นี่ได้สองหนังพี่น้องนี่ครับ
สอง
ได้สองแต้ม สองแต้มแล้วแรงแล้วง่ายคือเก่าครับหากินหาอยากคือเก่าตาม เหตุเก่าของหลัง นี่ครับได้มาสอง ปลาคอตัวหนึ่งกับปลาไหลตัวหนึ่งโอ้ตัวใหญ่อยู่ปลาไหลพันเมตร นี่ที่แรกว่าสิบ่ตัวใหญ่ปานนี้เนาะ โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ปลาไหลก็เลย <laughs> นี่ครับพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคือเก่าครับผม วันนี้ก็ สิเก็บบั้งเก็บนี่เขาถุงแล้วบั้งมา10กว่าหลัง <laughs> บั้ง10กว่าหลัง นะครับเจอกันไหม EP หน้าว่าเขาสิไปเฮ็ดหยังเนาะพันเมตรเนาะ เดี๋ยวเจอกันไหม
เดี๋ยวอีพี่นาไป รอทั้งพุ่นทั้งหม้อพุ่น
EP หน้าเขายังไปเบิ่งหมู่กันไหมครับผมติดตามกันไหม ครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ <laughs>